ครับผมสวัสดีนะครับ สมาชิก Adverra ทุกท่านนะครับ ทั้งสมาชิกกับสมาชิกใหม่ สมาชิกที่เคยใช้ และก็สมาชิกที่ กำลังที่จะสนใจใช้งานโปรแกรม Adverra อยู่นะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับฟังก์ชันนะครับดึงข้อมูล inbox ลูกค้าในแฟนเพจให้ชมกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับ สมาชิกที่ซื้อ Adverra นะครับจะได้ 2 โปรแกรมนะครับ จะเป็นโปรแกรม ตัวระบบ Adverra Facebook Tool นะครับเป็น extension ของ Facebook นะครับแล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งจะเป็น ตัว App Post นะครับ App Post เป็นระบบ Auto Post นะครับแล้วก็ ตอบคอมเมนต์ซ่อนคอมเมนต์อัตโนมัตินะฮะสำหรับใครที่ซื้อไป นะ ซื้อไปแพ็กเกจขั้นต่ำก็300 บาทนะครับสำหรับคนที่ซื้อตลอดชีพแล้วก็ รายปีนะฮะสามารถ broadcast Line OA ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถ broadcast ตัวแฟนเพจได้ด้วยนะครับจะเป็นระบบตรงนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับระบบที่เราจะมารีวิววันนี้นะฮะจะเป็นตัวนะครับดึงข้อมูล inbox ลูกค้าในแฟนเพจเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเข้าไปกันเลยนะครับผม นี่นะฮะ ตามมาเลยนะฮะ โอเคง่ายๆนะฮะมากันเลยนะครับ ดึงข้อมูลลูกค้าที่ inbox ในแฟนเพจนะครับจำนวนที่ดึงได้นะครับก็ตั้งค่า default มาที่ 100,000 ID 100,000 user นะฮะ ก็เลือกเลยเป็นโฟลเดอร์หลักโฟลเดอร์ รองหรือเข้าไปในโฟลเดอร์เรียบร้อยที่เราตั้งค่าไว้นะครับเวลารับลูกค้าหรือ ที่เราส่งค่าไปนะฮะก็จะไปอยู่ในนี้ ถ้าไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะลูกค้าจะอยู่ที่โฟลเดอร์หลักนะครับผม มา ครับสำหรับด้านล่างนะครับจะมีคำแนะนำนะครับ วิธีแก้หากเกิดไฟล์ error นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูนะครับเผื่อมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยว ตัวระบบจะลิงก์เข้าไปที่ YouTube เองนะฮะตัวนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับถ้าเกิด error เนาะ นะครับเปิด ดูตามนี้เลยนะฮะ ต่อไปก็ฟังก์ชันที่สามารถ นำไปใช้งานนะครับก็จะเป็นส่งข้อความหาลูกค้าในแฟนเพจนะครับตัวนี้ก็ สามารถเอา ID นี้ไปใช้ร่วมนะครับกับฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับก็คลิกเข้าไปเดี๋ยว จะลิงก์ไปยังตัวฟังก์ชันนี้เลยนะครับ นี่ ใส่ ID account ของลูกค้านะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าอีกอันนึงนะฮะก็จะเป็นนำไป ใช้กับฟังก์ชันเพิ่มเพื่อนด้วย ID ก็ได้นะครับตัวนี้แอดมินแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งาน ฟังก์ชันดึงข้อมูลลูกค้าที่ inbox ของแฟนเพจกันเลยฮะ ดูตัวต่อไปเลยนะฮะก็จะเป็นตัวเลือกแฟนเพจนะครับสำหรับเดี๋ยวแอดมินขอเลือกแฟนเพจสำหรับตัวคนขายเสื้อในเพจนะฮะ ก็คลิกปุ๊บนะฮะระบบดึงปั๊บเลยนะฮะ รวดเร็วทันใจนะครับสำหรับ ฟังก์ชันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวให้ระบบดึงเสร็จนะฮะ มาดูกันว่าข้อมูลจะเป็นยังไงบ้าง นี่ฮะก็จะได้มาในลักษณะนี้นะฮะข้อมูล ได้ account ID นะครับ account name แล้วก็เวลาอัปเดตล่าสุดนะครับ โอเคก็ในส่วนของ unread count นะครับก็เป็นตัวนับจำนวนว่า ตัว unread count นะครับน่าจะเป็นตัว ข้อความที่ยังไม่ได้อ่านนะฮะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูกันเลยว่าเราเอาอะไรไปใช้บ้างนะฮะ ตัวอย่างแรกก็จะเป็น account ID นะตรงนี้ใช้แน่นอนนะเอาไปใช้กับฟังก์ชันพวก เชิญเพื่อน ไปขอเขาเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยด้วย ID นะครับแล้วก็เชิญเพื่อนมาเจอแฟนเพจอย่างนี้ก็ใช้ ID account เนาะ หลักๆก็เอาไปใช้ได้หลายฟังก์ชัน เชิญเพื่อนมาดูไลฟ์สดเนาะหลักๆก็เอาไปเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเขารับเป็นเพื่อนแล้วก็มาทำการตลาดต่อ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวนี้นะครับก็ อีกอย่างหนึ่งก็สามารถ export เป็นไฟล์ CSV แล้วก็เป็น ID account คลิกปุ๊บนี่ ก็จะได้รายการมาเนาะ ปึ๊บ147 รายการแล้วก็ ถ้าใครอยากเอาไปแบ่งหมวดหมู่ต่อก็เข้าไปใน Free Tool นะครับเอาไปแบ่งข้อมูลเป็นชุดๆแล้วก็เอาไป บริหารจัดการต่อแล้วกันนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ CSV นะฮะ ปึ๊บโหลดมาปั๊บนะครับก็ คลิกดูข้อมูลจะออกมาในรูปแบบตารางของ Excel นะครับตัวนี้ ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับฟังก์ชันนี้ แบบนี้เลย ได้ ID เข้ามาก็ไปทำการตลาดต่อนะครับไปจัดการต่อแล้วกันนะครับในฟังก์ชันที่มีอยู่ ลองไล่ดูหรือติดตามใน EP ต่อๆไปนะครับ ใน EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับมี ข้อสงสัยนะครับมีคำถามยังไงก็คอมเมนต์ ด้านล่างเลยนะฮะ ตรง คอมเมนต์นะฮะแล้วก็สอบถามแอดมิน <coughs> สอบถามแอดมินได้ตลอดเลยนะครับติดต่อได้ที่ LINE adverra นะครับ 0802296861นะฮะโอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ